สวัสดีนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาดูนะฮะบ้านสวนนะครับหลังนี้นะฮะสองห้องนอนนะครับสองห้องน้ำอ่าหนึ่งห้องครัวนะครับแล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านนะครับ หลังนี้นะครับทำแบบว่าเป็นสไตล์บ้านสวนนะฮะคือไม่มีห้องโถงนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ราคาการก่อสร้างนะฮะท่านผู้ชม สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับถือว่าถูกมากครับแล้วก็งานนะครับเอ่อคือเป็น skimmer หรือว่า skim coat นะครับผนังนะฮะเอ่อทั้งหลังเลยครับท่านผู้ชมถือว่าโอเคนะครับหลังนี้นะครับเป็นโครงสร้างเอ่อเหล็กนะครับแล้วก็เอ่อเทฐานแผ่นะครับเท footing นะฮะท่านผู้ชมแต่ก่อนเราจะไปดูตัวบ้านนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ช่องคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับที่สำคัญนะครับกดติดตามกันไว้ด้วยถ้าอยากเห็นคลิปของผมก่อนใครก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอาอยากดูข้อมูลเกี่ยวกับบ้านนะครับทางช่องก็จะหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมแบบบ้านกันก่อนเลยครับ let's go
มาครับท่านผู้ชมเรามารับชมแบบบ้านหลังนี้กันก่อนนะครับ อ่าแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องแจ้งท่านผู้ชมเสมอนะครับว่า แบบบ้านหลังนี้นะครับผมก็วาดเองนะครับแล้วก็เอ่อผมไม่ใช่ช่างผู้รับเหมานะครับพี่ๆบางท่านก็บางคอมเมนต์นะครับถามผมนะครับผมตอบไม่ได้นะฮะถามว่าเสากี่ต้นนะครับคือเพราะว่าเวลาเราไปเนี่ยเราขอถ่ายรีวิวช่างนะครับถ้าเราถามช่างครับเสากี่ต้นนะอะไรนะฮะคือข้อมูลเนี่ยถ้าเราถามเชิงลึกมากนะครับคือข้อมูลพวกนี้นะครับท่านผู้ชมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าช่างเขาจะไม่อยากจะเปิดเผยข้อมูลนะฮะ คือเหมือนว่าผมทำแล้วเนี่ยผมเอามาสร้างบ้านเองช่างเขาก็จะมองว่าเราเป็นช่าง แล้วเราก็นำข้อมูลเขาเนี่ยนำแบบบ้านเขามาเป็นแบบของเรานำไปขายอย่างนี้นะฮะคือคร่าวๆเนี่ยผมจะอธิบายให้พี่ๆท่านผู้ชมฟังแบบนี้นะครับเราก็แบบว่าผมจะใส่เบอร์ไว้ให้นะฮะแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยชอบเนี่ยสามารถโทรสอบถามช่างได้โดยตรงนะครับว่า เสากี่ต้นคะทรงแบบนี้อะไรยังไงนะครับอ่าพี่ๆบางท่านบอกว่าให้ผมไปหาข้อมูลมาให้เรียบร้อยก่อนค่อยนำมาลง <laughs> คือผมข้อมูลผมว่าผมทำดีที่สุดแล้วนะฮะให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายนะครับแต่บางคำถามนะครับผมก็ไม่สามารถตอบได้นะฮะเพราะมันเป็นข้อมูลเชิงลึกเสากี่ต้นเอ่อพื้นสูงจากฝ้ากี่เมตรอย่างเงี้ยฮะกี่เซนอย่างเงี้ยครับอ่าคือหลังคาแหงนขนาดอย่างเงี้ยฮะคือผมไม่ใช่ช่างครับผมไม่รู้ข้อมูลตรงนี้นะครับแล้วก็ผมไม่ได้เคยแบบบ้านพวกนี้นะครับช่างก็จะไม่ให้ถึงเราจะเป็นรีวิวหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับช่างเขาก็จะไม่ให้ดูนะครับตามธรรมชาตินะฮะอ่านี่คือผมแจ้งอย่างที่บอกครับผมทำรีวิวเนี่ยก็ทำให้พี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยจะสร้างบ้านดูเป็นไอเดียนะครับดูเป็นแบบเจอช่างดีๆนะฮะเรามาดูหลังนี้กันเลยนะครับ หลังนี้นะฮะเจ็ดสิบตารางเมตรนะครับท่านผู้ชม หลังเนี้ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะที่ผมไปถามช่างนะครับว่าช่างทำราคานะฮะ สองแสนห้าหมื่น บาทนะฮะหลังนี้ถือว่าถูกมากนะครับท่านผู้ชมเจ็ดสิบตารางเมตร ท่านผู้ชมลองคิดง่ายๆดูนะครับแต่อันเนี้ยคือหนึ่งนะครับก็คือเป็นบ้านเพื่อนของช่างนะครับแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยมีจากบ้านหลังเก่ามาแล้วด้วยก็เลยเป็นราคา สองแสนห้าหมื่น อ่ะลองเอาไปหารดูฮะแต่ราคานี้คือเป็นราคาที่ เพื่อนกันหรือว่าเป็นราคาแบบว่ามีวัสดุอยู่แล้วนะครับแล้วก็โครงสร้างหลังนี้นะครับก็ ขุดหลุมนะครับเทฐานแผ่นะฮะทำ footing ขึ้นมานะครับเป็นตอม่อนะครับแล้วก็เทคานนะฮะนี่นะครับเรามาดูนะฮะเฉลียงนะครับ ท่านผู้ชมเข้าไปอันนี้จะไม่มีห้องโถงนะครับหลังเนี้ยผมไปดูนะครับจะทำแบบเป็นสไตล์แบบว่า ในทุ่งนานะครับแบบบรรยากาศเหมือนมาพักผ่อนนะฮะเหมือน บ้านตากอากาศที่เรามาพักผ่อนนะฮะ อ่าเฉลียงหน้าบ้านนะครับกว้างนะฮะด้านนี้นะฮะสี่เมตรนะครับความยาวเนี่ยแปดนะฮะ ต่อมานะครับเราก็เปิดประตูมาด้านนี้นะครับเข้าไปห้องนอนเนี่ยจะมีหน้าต่างสามบานนะครับท่านผู้ชมขนาดห้องนอนนะครับกว้างสามเมตรยาวสี่เมตรนะฮะแล้วก็เปิดด้านซ้ายไปเนี่ยจะเป็นห้องครัวนะฮะ อ่าห้องครัวตรงนี้จริงๆขออภัยครับผมไม่ได้ลบมุมมันออกนะฮะจริงๆตรงนี้จะเป็นเสาแค่เท่านี้นะครับ อ่าตรงนี้ตัดออกไปนะฮะตรงนี้จะไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้ขออภัยครับบางครั้งคือวาดมาแล้วก็มาดูอ้าวเราผิดนะฮะจะตรงๆอย่างนี้นะครับอ่าห้องครัวนะครับ กว้าง หนึ่งจุดห้า นะครับยาว สองจุดห้า นะครับหลังจากนั้นคือ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวครับเดินออกมาปุ๊บก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ย หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า นะฮะหลังจากนั้นเราเดินออกมานะครับ ก็จะมาเข้าห้องนอนที่สองห้องนอนที่สองเนี่ยอันนี้ห้องนอนหนึ่งนะฮะห้องนอนสอง มีหน้าต่างนะฮะสองบานนะครับเข้ามาห้องนี้ขนาดเท่ากับห้องนอนที่หนึ่งเลยนะฮะกว้างสามเมตรยาวสี่เมตรนะครับหลังจากนั้นเราก็เดินนะครับตรงเนี้ยที่ผมทำคือช่างก็จะทำเป็นเหมือนตัวกั้นนะฮะแบบว่าเหมือนเราไปร้านกาแฟหรือร้านอะไรที่แบบเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นตีไม้ระแนงอย่างนี้นะฮะ ก็คือวาดแบบเข้าใจง่ายนะฮะท่านผู้ชม อ่าผมก็วาดรูปไม่ค่อยเก่งนะฮะเนี่ยครับเราก็เดินมาตรงนี้ก็จะปู หญ้านะครับปูหญ้านะฮะเราเดินมาปุ๊บก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้จะเป็นโถชักโครกนะครับหรือว่าโถฉี่นะฮะ เข้ามาเนี่ยห้องน้ำนะครับเอ่อกว้าง หนึ่งจุดห้า ยาวสองเมตรนะครับนี่นะฮะแบบบ้านหลังนี้คร่าวๆนะครับ ผมถามช่างว่าถ้ามีลูกค้าสนใจหรือว่า เอ่อคนสนใจเนี่ยช่างคิดราคาเท่าไหร่ครับแบบนี้นะฮะ ก็คือว่าช่างบอกว่าหลังนี้นะครับจะเอาเป็นเสาเหล็กหรือว่าเสาหล่อนะฮะอ่าเท footing ขึ้นมานะครับอ่าสามารถแบบเพิ่มขยายไปก็ได้นะครับในในขนาดเจ็ดสิบตารางเมตรเนี่ยฮะ ก็คือว่าช่างคิดราคานะครับ สามแสนสี่หมื่น บาทนะฮะท่านผู้ชม อ่า เรามาดูนะครับว่า เจ็ดสิบ ตารางเมตรเนี่ยมันตกตารางเมตรละเท่าไหร่บ้าง พี่ๆบางท่านอาจจะบอกว่าโหราคาจะแรงไปนะครับ คือผมให้คิดนะฮะ เราดูขนาดพื้นที่แล้วเราคิดวิเคราะห์ออกมานะครับว่าตกตารางเมตรแล้วเนาะเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ตารางเมตรนะฮะ สี่พันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ถูกมากนะฮะ ทั้งของทั้งแรงนะครับ ท่านผู้ชมดูครับผมตีให้เลขกลมๆฮะ สี่พันเก้าร้อย ต่อตารางเมตรนะครับ ก็ถือว่ายังถูกอยู่นะฮะ หลังนี้ อ่า นี่นะครับ แบบบ้านหลังนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเบอร์ช่างนะครับ พอดีผมจดมาแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ให้ใต้คำอธิบายด้านล่างคลิปนะครับ ท่านผู้ชมสนใจก็สามารถโทรสอบถามกันได้โดยตรงเลยนะครับ ก็ช่างรับสร้างแต่อำเภอนะฮะ บางละมุงนะครับ จังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับ ต้องบอกไว้อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวบ้านกันเลยครับ
มาครับท่านผู้ชมหลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับได้ดูแบบบ้านหลังนี้กันไปแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับช่างผู้รับเหมานะครับก็ใจดีนะครับบอกข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับบ้านทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมอย่างที่บอกไปนะครับหลังนี้สร้างในพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอบางละมุงตำบลห้วยใหญ่นะครับก็ช่างรับสร้างนะครับแถวอำเภอบางละมุงนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับเบอร์ผมใส่เข้าเข้าไปให้ไว้ในคลิปแล้วนะฮะหลังนี้นะครับสองห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงนะครับราคานะฮะสองแสนห้าหมื่นบาทอันนี้คือจะเป็นของที่ช่างเขามีอยู่แล้วด้วยนะครับแต่ถ้า
น้ำสองห้องน้ำ
เออสองห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำภายนอกห้องหนึ่ง
อ่าก็คือว่านี่นะครับช่างบอกอยู่ด้านหลังนะฮะห้องน้ำภายนอกกับห้องน้ำภายในนะครับท่านผู้ชมสไตล์แบบว่าเป็นบ้านสวนนะครับท่านผู้ชมดูบรรยากาศนะฮะรอบๆก่อนนะครับนี่ฮะ อ่าก็คือว่าตื่นมาเนี่ยวิวบรรยากาศอะไรเอ่อจะได้ดีหมดทุกอย่างเลยนะครับนี่ครับ
มีนาบัว
อ่านี้นาบัวนะครับท่านผู้ชม นี่ครับช่างผู้รับเหมาใจดีมากนะครับที่ผมไปก็เอ่อคืออย่างที่บอกนะครับเราไปหลายๆที่อยู่ที่เราเจอช่างผู้รับเหมานะครับอันนี้ข้อมูลนะครับก็ให้แบบว่าจริงใจนะฮะท่านผู้ชมโครงสร้างเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผู้รับเหมาก็จะบอกให้เรานะครับอ่านี่นะฮะเราเข้ามาดูนะครับก็นี่นะครับเป็นกันศาสตร์หรือว่าระเบียงหน้าบ้านนะฮะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ด้านนี้นะครับกว้างสี่เมตรนะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ครับด้านนี้คือกว้างกว้างสี่เมตรนะครับยาวไปตรงนู้นนะครับแปดเมตรนะฮะแล้วก็เอ่อ อันนี้เป็นอิฐบล็อกนะครับท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมดูนะฮะว่าที่ผมถามช่างว่าทำไมมันทำไมมันเรียบอะครับตอนแรกที่ผมดูเนี่ยคือใช่อิฐมวลเบาหรือเปล่าครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่นะฮะ คือเป็นอิฐบล็อกนะครับแล้วช่างเนี่ย skim coat นะฮะท่านผู้ชมคิดดูดิครับว่าราคา สองแสนห้าหมื่น นะฮะมีบัวด้วยเอ่อหน้าต่างนะครับเป็นสำเร็จนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็เอ่อ skim coat นะฮะถือว่าราคานี้ หน้าต่าง ยู พี วี ซี นะครับช่างก็บอกมา
ยู ยู พี วี ซี นะ
อ่าหน้าต่าง ยู พี วี ซี นะท่านผู้ชมนี่ครับ อ่าหลังนี้นะฮะคือร่มเย็นมากครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูภายในตัวห้องนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะครับเรามาดูห้องนอนที่หนึ่งกันนะครับท่านผู้ชมคือท่านใดมองเป็นไอเดียมองแบบเนี่ยหลังเนี้ยได้เลยนะฮะ นี่ครับ ห้องนอนนะครับ กว้างนะฮะท่านผู้ชมกว้างนี่นะครับสามเมตรนะฮะยาวสี่นะครับห้องเนี้ยสามคูณสี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับ นี่คือเอ่อ ห้องนอนนะฮะท่านผู้ชม อ่า นี่ครับก็คือว่าบรรยากาศด้านหลังนะครับก็เป็นเอ่อ น้ำบัวนะฮะท่านผู้ชมเป็นเหมือนกับสวนบัวนะฮะนี่ครับ นี่ฮะคือ มุมมองนะครับภายในห้องนะฮะท่านผู้ชมนี่ครับขนาดสามคูณสี่นะฮะก็พื้นกระเบื้องเป็นเอ่อกรานิโต้ไซส์หกสิบคูณหกสิบนะครับมีหน้าต่างนะฮะ ระบายอากาศ หน้าต่างสามบานนะฮะท่านผู้ชมก็คือว่าด้านซ้ายของเรานะครับแล้วก็ ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านขวานะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะ ด้านในก็ skim coat เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมคือฉาบเรียบทั้งหมดนะฮะ นี่ครับต่อมาเนี่ยเราจะมาดูนะครับว่า ห้องต่อไปนะครับคือห้องอะไรฮะ นี่ครับ เข้ามาเนี่ยจะเป็นห้องครัวนะฮะท่านผู้ชมก็เข้ามาก็จะมีเอ่อซิงค์ล้างจานนะครับคือก่อ top เนี่ยด้านล่างจะโป่งนะฮะนี่ครับ ก็คือว่าล้างจานนะครับแล้วท่านผู้ชมดูนะครับบรรยากาศนะฮะเวลาเราล้างจานไปนะครับ นี่ฮะเราก็มองบรรยากาศเอ่อ รอบรอบๆนะครับสวยงามมากครับหลังนี้โครงสร้างเหล็กนะครับผมถามช่างผู้รับเหมานะฮะว่าอยู่ได้กี่ปีนะครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะฮะท่านผู้ชม ที่สำคัญนะครับคือที่ช่างบอกเนี่ยผมถามว่าแบบนี้นะฮะถ้ามีคนอยากจะสร้างนะครับเท่าไหร่นะฮะคือหลังเนี้ยเจ้าของบ้านเขามีอุปกรณ์ด้วยนะครับก็คือว่าราคาเนี่ยสองแสนห้าพร้อมอุปกรณ์นะฮะแต่ถ้าจะถ้าจะสร้างนะครับราคาหลังนี้นะฮะ ราคาสามแสนสี่หมื่นบาทนะฮะท่านผู้ชมนี่ครับอ่าเรามาดูนะครับนี่ครับเข้ามาเนี่ย ห้องน้ำนะครับจะเป็นเอ่อ ฉาบล้อมนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับไซส์น่าจะเอ่อสี่สิบ สี่สิบคูณสี่สิบหรือเปล่าครับหรือว่าอาจจะสามสิบนะฮะผมก็ข้อมูลอาจจะไม่เป๊ะมากนะครับนี่ครับเข้ามาเนี่ยมีเอ่อโจอันนี้คือห้องน้ำในตัวนะฮะท่านผู้ชม อ่าเรามาดูนะครับว่า คุยเพลินนะครับไม่ได้ดูนะฮะขนาดห้องน้ำนะครับ หนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้า นะฮะ หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชม ห้องครัวนะฮะ สองจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้า นะครับถามว่าแคบไหมเอ่อก็ต้องบอกนะครับว่าอาจจะแคบนิดนึงนะฮะ แต่คือไม่ได้แคบมากนะครับก็ถือว่าลงตัวนะครับว่าเวลาเราทำกับข้าวเนี่ยด้านซ้ายมือก็ทำได้นะฮะ หลังนี้นะครับเจ็ดสิบตารางเมตรนะครับทำเป็นสไตล์บ้านสวนนะครับก็คือว่าเอ่ เพื่อนฝูงไปใครมานะฮะก็คือสามารถพักได้ครับเวลาเรามาเที่ยวนะฮะนี่ครับ ออกแบบได้แบบดีนะฮะท่านผู้ชมผมดู รายละเอียดงานนะครับแต่ละอย่างนะฮะ ไหนจะเป็นเอ่อการเอ่อ skim coat นะครับหรือว่าหน้าต่างนะฮะนี่ครับอ่านี่ก็ช่างบอกมาว่าเป็น ยู พี วี ซี นะครับ อ่านี่ฮะ หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูห้องนอนที่สองกันต่อนะฮะ คือห้องนอนที่สองเนี่ย ห้องนี้นะครับนี่ฮะมีบัวมีบัวและสีเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชม ตัดด้วยเสาเหล็กเนี่ยสีดำนะครับด้านล่างเนี่ยที่ผมบอกไปว่าช่างบอกว่าทำฐานแผ่นะครับแล้วก็ทำตอหม้อ footing ขึ้นมานะครับแล้วก็ยิงเหล็กเพจลงนะฮะท่านผู้ชมแข็งแรงแน่นอนครับโครงสร้างนะฮะนี่ฮะ แล้วนี่นะครับก็คือว่าต่อไปอนาคตนี่ครับจะปลูกหญ้าฮะท่านผู้ชมตรงเนี้ย อ่านี่ฮะ นี่ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เป็นฟุตบาทนะครับตรงนี้ช่างครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
อ่าแซมคอนกรีต
อันนี้คือสแตมป์คอนกรีตที่เวลาเราไปท่านผู้ชมเคยเห็นโรงแรมไหมครับอ่าที่ผมแบบไปพักโรงแรมเราจะดูเนี่ยฮะคือจะเป็นแบบสแตมป์คอนกรีตเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปให้ดูด้วยนะครับนี่ฮะตรงนี้ก็คือว่าจะปลูกหญ้านะครับแล้วก็เป็นต้นไม้นี่ฮะทำสไตล์แบบว่านี่ครับท่านผู้ชม ไอเดียถือว่าบรรเจิดนะครับท่านใดแบบว่าอยากปลูกบ้านกลางนาบ้านในสวนนะฮะ เนี่ยครับสามารถมองเป็นไอเดียได้ครับต่อมาเรามาดูห้องนอนที่สองกันนะฮะ
ห้องนอนที่สองก็โล่งๆธรรมดา
ใช่ครับอันนี้เอ่อช่างก็บอกมานะฮะว่าห้องนอนที่สองนะครับจะโล่งเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับแต่ท่านผู้ชมดูนะครับการออกแบบคืออยู่ในที่โล่งเนี่ยฮะนี่ครับทำหน้าต่างนะฮะสองบานนะครับนี่ครับ อ่าห้องนอนมีหน้าต่างสองบานด้วยครับ อ่าห้องนอนที่สองนะครับขนาดเท่ากับห้องนอนแรกเลยนะครับกว้างสามเมตรนะฮะท่านผู้ชมกว้างด้านนี้นะฮะยาวนะครับจากนี้ไปนี่นะฮะสามคูณสี่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ มุมมองของห้องนะฮะ ร่มเย็นมากครับท่านผู้ชมผมบอกเลยนะฮะว่าคือผมเข้ามาถ่ายเนี่ย โหเย็นครับท่านผู้ชมอันนี้คือไม่ได้อวยนะครับผมบอกตรงๆแล้วก็งานเนี่ย ผมคือดูกับราคานะท่านผู้ชม คิดดูนะครับว่า ราคา สามแสนสี่หมื่น ที่ช่างทำนะครับตกตารางเมตรละแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะท่านผู้ชมแล้วราคาเนี้ยคือทำได้จริงนะครับว่าผมถามข้อมูลช่างนะครับว่าเอ่อสามแสนสี่หมื่นเนี่ยเจ็ดสิบตารางเมตรเราก็คำนวณมาให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวไปดูรอบบ้านกันต่อนะครับ ว่าราคานี้ตกอยู่ที่ตารางเมตรละ สี่พันเก้าร้อย บาทครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็น skim coat ให้ด้วยนะฮะ
ทำบ้านที่อื่น อันนี้ฐานมัน
ต่อมานะครับท่านผู้ชมผมก็จะพาเอ่อท่านผู้ชมนะครับไปดูนะฮะ ว่าภายในห้องน้ำนะครับเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ที่ช่างบอกว่าเป็นสแตมป์คอนกรีตนะฮะท่านผู้ชมนี่ครับเห็นไหมฮะคือคือจะไม่เหมือนแบบว่าเทฟุตบาทรอบบ้านนะครับตรงนี้ช่างบอกเอ่อใช้ส่วนผสมผมผมไม่ได้ถามช่างนะแต่ที่ช่างเขาบอกว่าอันนี้คือเรียกว่าสแตมป์คอนกรีตนะฮะเนี่ยครับเหมือนเวลาเราไปเที่ยวนะฮะมองบรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับจะเป็นเอ่อเหล็กกันตกนะครับเป็นรั้วกันตกแล้วก็เอ่อยิงไม้ฝาอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ครับออกแบบไอเดียนะครับอันนี้จะเป็นอีกห้องน้ำหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับโถปัสสาวะหรือว่าโถฉี่นะฮะก็จะอยู่ด้านนี้ผมชอบตรงไอเดียนี้นะครับท่านผู้ชมดูฮะใช้อิฐแดงนะครับใช้อิฐแดงเอ่อทำแบบว่าต่อมากับ เอ่อปูนนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยคือแบบเป็นสอง step นะครับ ก็คือว่าโครงสร้างเนี่ยเป็นเหล็กทั้งหมดครับแล้วก็ด้านบนนะครับมีตัวกันแมลงครับอย่างที่บอกครับบ้านนะฮะอยู่ที่ไอเดียของเรานะครับว่าเราจะทำแบบไหนบ้างนะฮะ คือไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับในการสร้างบ้านนะครับอยู่ที่ไอเดียของช่างแล้วก็เจ้าของบ้านนะฮะนี่ครับ อันนี้เป็นห้องนอนเอ่อเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่สองนะครับขนาดนะครับกว้าง หนึ่งจุดห้า นะฮะยาวสองเมตรครับนี่ฮะ ก็คือว่า ไม่ไม่ใหญ่มากฮะท่านผู้ชม คือสไตล์แบบบ้านสวนนะฮะนี่ครับ อ่ามีชักโครกมี shower นะฮะทุกอย่างนะฮะท่านผู้ชมนี่ครับ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับแล้วก็ผมจะพาพี่ๆท่านผู้ชมเนี่ย ไปเดินดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะครับผมก็ไม่ได้ใส่รองเท้ามานะฮะนี่ครับ ท่านผู้ชมดูอันนี้คือสแตมป์คอนกรีตนะฮะคือมีหลายสีนะผมถามช่างผมไม่เคยเห็นนะครับงานแบบนี้เนี่ยฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับอ่านี่ฮะด้านหลังก็คือ งานตอนนี้เอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็มีนิดหน่อยปลูกแล้วก็ไล่เก็บปูนท่านผู้ชมดูนะที่เราเห็นเรียบๆคือไม่ใช่อิฐมวลเบาที่ผมบอกไปแล้วว่าเป็น skim coat นะครับเวลาเราทำตอนแรกเนี่ยเอ่อ มันทำตอนแรกมันก็จะคุ้มนะครับที่เราจะมาทำตอนหลังนะฮะ นี่ครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะจะเป็นเอ่อ ท่อน้ำทิ้งนะครับเกี่ยวกับชักโครกหรือระบบน้ำนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ อ่าสแตมป์คอนกรีตนะครับรอบบ้านนะฮะ นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บสีอีกนิดหน่อยนะฮะก็คือว่าเวลาเราสแตมป์ไปนะครับคือระบบคนละระบบกับสีนะครับพวกนี้อาจจะเป็นปูนนะครับเนี่ยฮะ ท่านผู้ชมดูนะครับรอบบ้านนะครับหลังเอ่อเมทัลชีทเนี่ยท่านผู้ชมเห็นด้านบนไหมครับคือพี่เจ้าของเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับก็เลยว่าลดต้นทุนไปนะครับบางส่วนนะฮะที่เจ้าของเก่ามีนะครับแต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลยเราจะให้ช่างทำเลยนะครับ อันนี้คืออยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าเราจะอยากได้เอ่อโครงสร้างแบบเป็นเหล็กหรือเป็นโครงสร้างแบบปูนนะครับช่างก็สามารถทำตามใจเราได้นะครับช่างบอกว่าผมไม่ต้องเน้นกำไรเยอะนะครับแค่เอ่อ เจ้าของบ้านอยู่ได้ผมอยู่ได้นะฮะเท่านี้ผมก็โอเคแล้วนะครับคือผมชอบนะ ช่างผู้รับเหมาพูดแบบจริงใจนะครับพูดแบบกันเองนะครับว่าราคาผมคิดเท่านี้ผมจะไปคิดแพงกว่านี้ทำไมอ่ะผมทำแล้วผมอยู่ได้นะฮะเนี่ยครับก็คือว่าอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเจอช่างดีๆนะอ่าคือแบบผู้บอกข้อมูลเราตรงๆนะครับว่าราคานี้ทำได้แบบนี้นะฮะท่านผู้ชมดูรอบบ้านกับราคานะตารางเมตรเอ่อละ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับอ่าแต่งานผมผมบอกเลยครับว่างานถือว่า ตกตารางเมตรละ แปดพัน ยังสร้างได้นะครับเกี่ยวกับงานนะฮะ นี่ครับ อ่าสวยงามมากครับก็โอเคนะฮะท่านผู้ชมบ้านหลังเนี้ยผมบอกรายละเอียดไปหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมรูปภาพกันเลยนะครับ